ยังคิ้วหมากินนม เอ้ยหมาหน่อยแอบมาเบิ่งหมาหน่อยกินนมเร็ว แอม เห็นว่าหมาหน่อยกินนมแล้ว เห็นว่า
ป้าหมาน้อยใหญ่แล้ว
ฮะหมาหน่อยหลายเหรอติ
หนาววะ
มาเห็นหมาหน่อยบ่
ตาวะ ตาวะ
เอาจอดว่าเอาไปมันก็ยองตายมือเดียวตัวบัด
ป้าหมอ หมอ
หืม
มัน
ป้าหมอหมาน้อย
ขันบ่ว่าง
เห็นบ่เห็นบ่ส่องเบิ่ง
หมาน้อยหนาวอยู่
หมาหน่อยหนาวบ่แอมหนาวบ่
มัน สูงบาง
ห้องพาบอ
ห่มผ้าบ่ห่มผ้าหมา
กูน่ะผ่ามันหลัง สุดนอนลำลามคือบ่ลุกมัน
หนาวบอ ป้า
เอาไปกูไม่ให้กูให้แหละ
อืม
ผู้อื่นก็มีเลยมันไปใส่
ซื้อให้บักหลายครู หมาน้อยกินนมแอมแอมก็มานั่งเบิ่งนี่เร็ว
หมาน้อยกินนม
แอมมานั่งแอมมานั่งเบิ่งนี่เด้อมันบ่กัดดอกมันหลับแล้ว
มันเป็นผู้ยังบ่เท่าปานนี้คือสิกอดหลานบ่ว่างเนาะ
พุ่นไปพุ่นไหมไปนั่งใส่
อืม นี่สิบสี่สิบห้าปีนี่มันก็เป็นสาว
มามา
ข่อยบ่คิดว่าข่อยสิเห็นเลย โอ้แล้วอ่ะ
มา
แต่ตอนเว้ากันบ่ทันป่วยเด้ โอ้ ไปนั่งขายของอยู่นำกัน
ชาลีชาลีคิ้วมันลุกแล้วคิ้วเอามันนอนกินแล้วคิ้ว
ข่อยบ่คิดว่าข่อยสิเห็นเด้คันนี่ หลานได้สองปีแล้วตาย อืม
แอมมาไหมแอมแอมมันนอนแล้วแอม
คือว่าสิซื้อบ้านอยู่ขอนแก่น
แอมมา ครับค่ะ
มาขอไปเบิ่ง
ยี่หล่าควายงางให้
อืม
เอานอนไว้
ซื้อไว้เถอะคันเก็บเงินไว้สิปัวพอซะ โอ้ ก็ได้ปัวพอ
ดูหมานะคะ
เงินขายรถปิกอัพคันหนึ่ง
น้อยกินนมเปรี้ยว
แสน
กินนมบนหมาบ่กินนมเปรี้ยว
ไปขอใช้ แล้วคันพ่อป่วยแล้วตายแล้วแม่บ่ป่วยให้
มามีนมตามมาโดยกินนมแล้ว
แม่มาเบิดนำ
หมาหน่อยกินนมแล้ว
แพมเพิร์สซื้อ อันนั้นอันนี้ของก็ป่วยนี่ล่ะ ข้อยก็กินนมกล่องละห้าร้อย
น้องไข่
น้องหายเอาหล่ะนอนเบิ่งเนาะนอนเบิ่ง
ข้อยไข่บ่ได้
เห็นบ่ เอาเมียบเบิ่งส่องเบิ่งส่องเบิ่ง
นม
เห็นบ่
มาแล้ว
กล่องละ
เห็นหมาบ่
มันเบิดเลย
น้องไข่
เอา
น้องไข่
เออ หาเบิ่งเอาส่องเบิ่ง เอาส่องเบิ่งเอาเมียบเบิ่ง
ก็ส แหงคอกเขา อืม
ใช่ไม่ใช่ใครต้องเปรี้ยวมาด้วย
ใส่
หมาน้อยบ่กินนมเปรี้ยว
มามีนมมาหมาหน่อยกินนมแล้ว
หมาน้อยกินนมแล้ว
น้อยเขาไปตรวจนี่
อืม
ไม่หลง
มีมันไป
ไม่รู้นะ
ป้าไป มาด้วย
นะ
อาศัยมาด้วย
ไปโรงพยาบาล
มา
หืม
ไปใส่แม่นี่
มาขอแลกูด
กูด
บัดที่นั่นเลยล่ะนี่
อ๋อ
สอง ร้อย
เอาหน่อย
ที่สามที่สองไปกันว่าไปความเดียว
อู
บอกว่าเราไปที่จะ
อูอะไร